สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ <laughs> มันมาเบิง มาหนึ่งไอ้หนุ่มสอง สองตัวของเรา ยานแม่เพชรหายมานั่งเฝ้าแต่แม่คุณแม่ อยู่ยังสิล่ะค่ะเบิง เฝ้า <laughs> เฝ้าให้ยังล่ะลูกยานแม่เพชรหายเจ้เอ้ยเพื่อนสี <laughs> ไอ้ตัวพี่นั่งอยู่นู่นไอ้ตัวน้องนั่งอยู่นี่เอ้ยเขาจะเอา เอาต้นอันนี้ตีเอาได้ละ ไปนั่งเฝ้ายังกระดอกกระเดียแท้ลูก เฝ้าเพชรหน่อย <laughs>
แต่ผู้อื่นบ่ได้หมาบ้านอื่นบ่ได้เลย
หุ่น
กินคำใดมอง
แม่เพชรแม่เพชรกินอะไรมองอย่างยองเลย แม่เพชรเอา เอา เออนั่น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 เขาจะตีเอาเลยนั่นนั่นออกมาทำไมเบิ่งเงยเบิ่งเอียง เงยเบิ่งเขากินนี่หยังกินจะกินน้ำเขาติโอ้ย กินเป็นอยู่บ่ต้นทูบ
ไม่ทำกันนะครับ
<laughs> ถือกันแห้ง
มันก็อยากดีกันก็สาบกัน
จะตีกันเด้อ ห้ามตีกันนะ เป็นเพื่อนกันนะเป็นเพื่อนกัน ไปนั่งเฝ้าเลย <laughs> นั่งเฝ้ายังคักยังแน่แท
แนมแนมเห็นปากเขากินคือสิว่าเป็นตาแซ่บเนาะ
้ ไปดูไปดูแม่เพชรกินต้นไหนนี่ก็สิว่าเป็นตาแสบแต่เอาเอาก็เอาหางวีเอาเด้อ <laughs> เขาจะเอาหางวีกันเด้อ
กินน้ำแหน่ไปหยัง
เออ ก็จิก็จิว่าให้แม่เพชรให้ให้ให้เจ้านิ่มกินด้วยเนอะเขากินอย่างไรดีวะ <laughs> อย่าตีกันเด้อที่ว่า ถ้าพูดเป็นเนาะถ้าแม่เพชรพูดเป็นก็จะคุยกันทีเนาะก็จะคุยกันเอ้ย จะเป็นสนุก
เพื่อนซี้เนาะ
จะเป็นมวนเพื่อนซีกัน
จักภพจักชาติอยู่จั่งค่อย
<laughs> เพื่อนซีกัน
หลายภพหลายชาติมาพ้อกันอยู่คือกัน
ถ้าคุยกันได้เหมือนเราก็จะคุยกันเนาะ ก็จะถามเจ้านิ่มก็จะถามว่าแม่เพชรอร่อยไหมแซ่บบ่ว่าสัน แม่เพชรก็จะตอบว่าแซ่บว่าสันแซ่บแซ่บว่าสัน หวานจ้วยจ้วยโอ๊ยไปมองอีหยังเขาเงยคอเบิ่ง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 
หญ้าถืกตาก็บ่แม่นดอก กินยังไงไปกินแน่
แซ่บแห้งคักแซ่บแห้งคัก
ในนี่กินแน่สิว่าเนี่ย
ให้นิ่มกินน้ำหน่อยว่าไปแล้วไปแล้ว <coughs> ค่ะฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่ง <coughs> ให้ช่องเล็กๆของเราค่ะ
ที่ไม่เรียนหนึ่งไป รถไฟ
เป็นบรรยากาศธรรมชาติ <laughs> เพื่อนซีกันอย่าตีกันเด้อ <laughs> นั่งเฝ้านั่งเฝ้ากันผู้จะหายนี่แหละ <laughs> ยันแม่เพชรหายมานั่งเฝ้าแม่เพชร ไปแล้วไปแล้ว เอา ออกมาแล้วเอาว่าทำไมไม่ไปอยู่ล่ะลูก ไปอยู่เป็นเพื่อนแม่เพชรล่ะ
เดี๋ยวนะก็ออกมาเลย
แซ่บบ่ลูก อร่อยมากค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ เจ้านิ่มเจ้าหมีมานั่งเป็นกำลังใจให้แม่เพชรของเรา ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ สับตะไคร้กดกระดิ่ง อ่ะ คำน้อยคำใหญ่ก็กินเอาเป็นตาแสบแท้ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปหน้าค่อยดูกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ